โอ้ ที่หาหมอไว้ใช่ไหม
จ้ามาถูกไหมเล่า
ในงานบวชเหรอ
งานบวชจ้า
โอ้คนเยอะแยะเลยนะ
พ่อหมอ
หาไว้กี่คน
เนี่ย มานั่งกันเต็มเลย ซองไม่คิดจะใส่ให้เจ้าภาพบ้างไง อย่าเดินใกล้ไม้เดี๋ยวผีหลอก
หาหมอไว้กี่คนน่ะ สามจ้ะ
กลัวเริ่มไม่กลัวหมาแล้วล่ะกลัวไอ้เฮียเนี่ย ไม่รู้จะเกาะอะไร ฮะ พี่เขาคุยอะไรงงงิงงงงิง มาเดินตามมา
ลูกละร้อยนะพี่
ระวังหมากัดนะ
มึงจะเอามึงจะเอาไปไหนเฮ้ย
ทางนี้
เออมึงบอกไอ้คนข้างบนนะ ว่าผู้กลัวเป็นหมอมึงเห็นเป็นผีเหรอไอ้ควาย มึงตีเพลงอลังการหน่อยไม่ได้เหรอเฮ้ย
เฮ้ยมึงมึงจะเอาไปถึงไหนวะเนี่ย
เดินตรงนี้ไง
ขึ้นทางนี้เลย
พ่อหมอเอาเมียมาได้เหรอจ๊ะ
อ๋อเมียหมอกับลูกหมอ
โอ้โหมันเปลืองนะเจ้ามาสองคนเลย
ไปทำเบบี้เฟสมา
ให้อยู่บ้านไม่ได้
ทำไมจ๊ะ
ขึ้นได้หรือเปล่าหมอ
ยังยัง
ยังอะไร
ยังไม่ปล่อยกูอีก เกาะอยู่นั่นน่ะเอ้า
ขึ้นได้ไหมเนี่ยมา
มึงทางไปแนะนำแม่
พ่อหมอเดี๋ยวช่วย
พี่สีขอยืมโต๊ะแป๊บนะพี่นะ ขอยืมแป๊บนึงขาสวยมาก
ใครขาเก้าอี้ขาเก้าอี้เหรอ
พี่สี ขาพี่สี ช่วยกูก่อน โอ้ยไฟไหม้ไข่
เอาพ่อหมอขึ้นมา
เหี้ยเมียกูมีไข่ด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวช่วยเมียเองช่วยผัวกูเอง
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยติดติด
ติดอะไร
ตีนมึงไงชิบหาย
เอาหัวมาฝังตีน
แม่แม่ต้องเอาคนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นั่นนางเอก
เฮ้ยดึงกูมาสิชิบหาย โอ้โหไม่ได้ห่วงกูเลย
พา มาถึงงานแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถึงงานแล้วเหรอ
เขาหัวเราะอะไรกันวะ สภาพกูดูไม่ได้ขนาดนั้นเหรอ
ไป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 ขึ้นบ้านบ้าน
รองเท้าไม่ได้เลยนะงานที่แล้วสามคู่
เออ
ของเราหาย
ไปเอาเข้ามา